พ่อขาขอเงินค่าขนมหน่อยค่ะ
อ่ะลูก
โหร้อยเดียวมันไม่พอค่ะหนูมีเงินค่าหนูต้องจ่ายเงินค่ารายงานด้วย
อ่ะอีกร้อยหนึ่ง
โอ้โห ยายบัวมานั่งกินน้ำก๊อกอะไรตรงนี้ไม่ซื้อน้ำอัดลมกินเหรออร่อยจะตายไป
คำเตือนคลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
นักเรียนรวย
นักเรียนจน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้งดดราม่านะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสะท้อนสังคมให้เห็นถึงความแตกต่างที่มีอยู่จริงในโรงเรียนค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูคลิปนี้ให้จบมองให้ลึกและคิดตามค่ะ และเพื่อนๆจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆที่มากกว่าความบันเทิงในคลิปนี้นะคะ
นักเรียนรวย เสร็จแล้ว สวยไหมล่ะ
นักเรียนจน เราจะหักแล้วว่า สงสัยต้องซื้อราวใหม่แต่ต้องให้พังก่อนดีกว่า ทนทนใช้ไปก่อนให้มันพังไปเลย ชุดนักเรียนก็เก่ามากเลย ซักก็ไม่ออกโหย โอ้ยก็ต้องยอมใส่นะ
นักเรียนรวย พ่อขาขอเงินค่าขนมหน่อยค่ะ
อ่ะลูก
โหร้อยเดียวมันไม่พอค่ะหนูมีเงินค่าหนูต้องจ่ายเงินค่ารายงานด้วย
อ่ะอีกร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
นักเรียนจน
อ๋อลูกค่าขนมโรงเรียนครับ
โอ้โหยี่สิบบาท แต่มันเยอะเกินไปไหมคะ ขอสิบบาทก็พอค่ะ ขอบคุณค่ะสิบบาทก็พอค่ะ
เอาทำไมล่ะเอาไปสิ
ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งยี่สิบบาทแน่
ทำไมอ่ะลูกเอาไปเถอะ
มันมันเยอะเกินไปค่ะไม่เป็นไรค่ะ เอาสิบบาทก็พอค่ะ
นักเรียนรวย ไหนพ่อจะส่งคนมารับหนูเนี่ยไม่เห็นมาเลย มาสักที เฮ้ยมาช้าจริงๆเลยรู้ไหมเดี๋ยวหนูมาสาย
ขอโทษครับผมเดี๋ยวจะรีบไปส่งให้ครับ
นักเรียนจน เดินไปโรงเรียนทุกวัน เหนื่อยจังเลย อยากจะมีคนมารับมาส่งบ้างจัง
เอ๊ะนั่นยายบัวนี่ คนขับรถคะหยุดก่อนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรับเพื่อน
ครับผมครับผมคนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรารับเพื่อนหนูก่อน
อะไรเนี่ย
นี่บัวไปกับเราไหม
ไปกับเธอเหรอ
ใช่
ไปได้จริงดิ
ใช่
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรขึ้นมาเร็วๆสิ
โอเค
ไปเลยมาเร็ว
เอ้ย
เป็นไง
สบายมากเลย เราไม่ต้องไปเดินแล้วเนี่ย
เธอเดินทุกวันเลยเหรอ
เอ้ย ใช่
อืมท่าทางจะเหนื่อยน่าดู นั่งรถเราแอร์เย็นสบาย
ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะครับ
นี่ใกล้ถึงโรงเรียนแล้ว
โอ้
นั่นไง
สะดวกจริงเลยอ่ะ ไม่ต้องมานั่งเดินอยู่
ใช่เร็วไหมล่ะเร็วกว่าเดินอีก
เร็วๆ
ไป ไปเข้าโรงเรียนเถอะ
ไป
เดี๋ยวสายนักเรียนรวย สวัสดีทุกคน
นักเรียนจน
โอ้โห ตายแล้ว ทำไมถุงเท้าขาดอย่างนั้นล่ะ
เออพอดีมันเก่าอ่ะแต่มันก็สบายดีนะ มันมันระบายมันระบายความร้อนด้วย
อืมเราอยากได้เหมือนเธอจังเลย เราอยาก
เอาไหมล่ะเดี๋ยวเราทำให้
เอาเลย เราอยากได้อะ
มามามา กรรไกรอยู่ไหน
นี่ไงล่ะกรรไกรเราพกมาด้วย
โอ้โห เธอพกกรรไกรแบบนี้เหรอ
ใช่ ฉันเอาไว้ตัดขนมอ่ะ
ขนม
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวฉันหยิบถุงเท้าให้
เราใช้กรรไกรธรรมดาก็ได้นะ
ได้แล้ว นี่ไง ดีๆนะ
โอเค ขอดูเถอะนิ้วเธอจะโผล่มาตั้งห้านิ้วแน่ๆ
เออฉันกลัวมันพุ่งระวังระวังนิ้วระวังนิ้ว
เจ้าโอ้
อ่ะ
โอ้โอ้ยเจ็บอ่ะ
อย่ามาสตรอเบอรี่
โอ้ยโอ้ล้อเล่น
เดี๋ยวฉันใส่ก่อนนะ นี่ไงโคตรสบายเลย
โอ้โห
ดูสิมันแบบกระดุกกระดิกนิ้วได้สบายมากอะรู้อย่างเงี้ยฉันตัดตั้งนานแล้ว นักเรียนรวย นี่ใยบัวพาเราไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
เธอไปเข้าน้ำเหรอโหยนี่เธอเข้าน้ำเองไม่ได้
ใช่ เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ก็ได้ก็ได้โห รองเท้าเธอสวยจังเลยอ่ะ
มันก็สวยนะแต่ว่าฉันว่ามันเริ่มเก่าแล้วอะเราซื้อมาตั้งสองอาทิตย์แล้ว
ฮะเนี่ยนะเริ่มเก่า
ใช่แล้วว่านะเดี๋ยวเราจะให้แม่ไปซื้อให้ใหม่
นี่เธอซื้อทุกสองอาทิตย์เลยเอ้ยทุกอาทิตย์เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นักเรียนจน
โห ทำไมรองเท้ามันเก่าจังเลยอะ
ฮะนี่มันยังไม่ได้เก่านะเห็นไหม
เห็น
ถึงแม้มันดูเก่าสำหรับเธอแต่มันดูใหม่สำหรับเรานะแล้วมันก็ดูเก่าสำหรับพี่เราเพราะว่าพี่เราให้เราแต่ยุคสมัยนี้ต้องใส่อะไรที่วินเทจรองเท้าแบบนี้มันดูวินเทจมันไม่ได้เรียกว่าเก่าเห็นไหม มันไม่ได้เรียกว่าเก่า
นักเรียนรวยไถนาไถนา
โอ้โห
เป็นอะไรหรอ
กระเป๋าเธอสวยจังเลย
มันก็ไม่ได้สวยนะมันเก่ามากเลยอะแล้วว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเราจะไปซื้อใหม่แล้วมันไม่ฮิตกันแล้ว
มันไม่ฮิตหรอแต่สำหรับเราว่ามันฮิตนะแล้วถ้าสมมติเธอจะซื้อนี่เธอจะซื้อแบบไหนเหรอ
เราจะซื้อแบบที่มันแบบเปลี่ยนสีได้พับได้มันแบบอันนี้คือมันตกรุ่นแล้วมันใช้ไม่ได้
โอ้ยเสียดายอ่ะเอามาให้เราก็ได้นะถ้าเธอซื้อใหม่อ่ะ
เอาไหมเดี๋ยวเราให้
โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากเลยเอ้ยเดี๋ยวค่อยให้ก่อนก็ได้นักเรียนจน
โห กระเป๋าผ้าสวยจังเลยอะแต่ฉันว่านะมันเก่าไปนิดนึงอะ
ของเรานะกระเป๋าผ้าเราขอบอกเลยว่ามันทันสมัยสุดๆเนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มีแต่มนุษย์ทำลายโลกตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกก็เริ่มละลายเราจึงช่วยรณรงค์ช่วยกันรักษาโลกของเราโดยใช้ผ้าแทนถุงพลาสติกเวลาเข้าห้างซื้อของในพวกนี้เนี่ยก็ใช้ถุงผ้าแทนไงล่ะ
โอ้เจ๋งสุดๆเลย
และก็แบบสไตล์วินเทจด้วยสามารถใช้ได้นานด้วยถึงไม่ขาดแล้วก็สามารถใช้ผ้าอื่นมาเย็บๆด้วยนะ
นักเรียนรวย นี่แหละ
โห
เราว่านะเธออยากได้ไหมล่ะ
ยังไม่ถามเลยเดี๋ยวจะสวยมากอ่ะ
อืมเราว่านะ
สีแดงโหสุดยอดเลยอยากได้อยากได้อยากได้
เราว่านะเก่าแล้วดูสิมีรอยขีดข่วนด้วยอะเราไม่ชอบอะเราว่านะเดี๋ยวเราจะซื้อใหม่
เราว่ามันก็
มันสำหรับเด็กอนุบาลมากเลย
ฮะ
ดูสิอะไรไม่รู้เปิดเข้ามาไม่มีที่ใส่ช่องเราว่านะเราค่อยไปซื้อสนิกเกิลอันใหม่เลยเดี๋ยวฉันจะเอาไปทิ้งขยะแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทิ้ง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 เอามาให้ฉันก็ได้นะ
ไม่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 ฉันจะไปทิ้งฉันจะไม่ให้เธอหรอก
นักเรียนจน นี่ทาดา
โอ้โห โคตรอะไรเนี่ย
ของเราอ่ะขอบอกว่ามีคุณภาพเยอะมากเพราะว่านะเป็นถุงพลาสติกส่วนเธออ่ะเป็นพลาสติกเยอะมากดูสิดูความหนาของพลาสติกแต่พลาสติกสิของเธอพลาสติกคือแบบหนามากๆและแข็งสุดๆส่วนของเราอ่ะจะเป็นพลาสติกที่บางกว่าซึ่งจะใช้พลาสติกน้อยกว่าเพราะฉะนั้นทำให้ช่วยลดโลกร้อนได้
นักเรียนรวย นี่
โห ทำไมหนังสือเธอแววว่าปะเหมือนเพิ่งซื้อใหม่เนี่ย
ขาดแล้วอะดูสิขาดยุ่ยยี่หมดแล้วดูขาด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 แถมข้างในมีรอยขีดข่วนน่าเกลียดมากเลย
แต่เราว่าก็ยังสวยอยู่นะ
เราว่านะเราจะไปซื้อเล่มใหม่แล้วแหละ
นักเรียนจน
โอ้โห
นี่
แปลกประหลาดมากเลยแปลกกว่าของฉันนี่อะ
ถ้าแปลกอ่ะเราจะไม่ว่าเธอว่ามันแปลกเพราะมันแปลกจริงเพราะว่าที่เราใช้กระดาษนี้เพราะมันดูวินเทจรู้ไหมนี่หนังสือเนี่ยเป็นของพี่เราแล้วก็ตกรุ่นมาจากพ่อเราพ่อล้อมาจากปู่เราปู่ล้อมาจากพ่อของพ่อ
พอ
โอเคโอเค
มันแปลกยังไงล่ะ
มันแปลกเห็นไหมมันดูวินเทจมากมันดูวินเทจและมันดูอนุรักษ์ดี
นักเรียนรวย เฮ้ยเสียงกริ่งมาแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งโรงเรียนกันนะไปดีกว่า อืม อร่อยจังเลย
นักเรียนจน
โอ้โห ยายบัวมานั่งกินน้ำก๊อกอะไรตรงนี้ไม่ซื้อน้ำอัดลมกินเหรออร่อยจะตายไป
ไม่เอานะแบบลมอ่ะรู้ไหมว่ามันโกรธมันอาจจะกัดกระเพาะให้เป็นรูได้นะเธอเคยเห็นยังอ่ะที่มีคลิปว่าเอาตะปูอ่ะที่เป็นสนิมอ่ะเอาใส่ในน้ำอัดลมอ่ะนั่นแหละเขาบอกเลยพอแช่พอเอาออกมาปุ๊บอ่ะสนิมหายเลยเราเคยลองทดลองแล้วแหละมีดอ่ะเราเอามีดมาใส่ตอนนั้นคุณครูเขาให้ทำโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วก็เลยเอามีดขึ้นสนิมมาใส่ผลปรากฏว่าหายไปเลยไม่มีเลย
น้ำเนี่ยนะ
ใช่
นักเรียนรวย อืมอร่อยจังเลย
นักเรียนจน อืม นี่ไง
โอ้โหอะไรเนี่ย
ก็คือฝรั่งไงนี่รู้ไหมเรารู้จุดกำเนิดของยุโรปแล้วล่ะว่าชาวยุโรปเกิดจากอะไร
ไม่รู้อ่ะ
เกิดจากฝรั่งไง
โอ้ยมุกแก่ๆห้าบาทสองบาทจริงๆฉันรู้อยู่แล้วนะ
นักเรียนรวย
อืมน่าเกลียด จะอ้วก
พายอาหารเธอน่ากินมากเลย
อืมเราก็ไม่อยากกินหรอกนะคือแบบมันมีทั้งผักมะเขือเทศยี่น่าเกลียดทั้งนั้นเลยที่พูดมาเราไม่ชอบกินผักอ่ะเราไม่รู้จะทำไงเดี๋ยวไม่น่าเดี๋ยวเรายกให้โทรเลย
ไม่เอาเหมือนกันอะเราไม่ชอบเหมือนกัน
เนี่ยแม่เราอ่ะเพิ่งซื้อมาจากห้างดังเราไม่เอาดีกว่าเราขยำใส่ถุงเลย มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะสำหรับฉันน่ะ น่าเกลียดอ่ะไม่อยากยกเลยน่ารังเกียจสุดๆยี่ แยะแป้งทั้งนั้นเลย นี่ ไม่เนี่ยขยำให้แตกเลย
โอ้โห พายต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ก็ฉันไม่อยากกินล่ะฉันเข้าไปหาซื้อเองก็ได้
นักเรียนจน โอ้ นี่คืออะไรอ่ะผ้าอ้อมเหรออุ้ยน่าเกลียด
โอ้ ยายบัวนี่อะไรอ่ะเป็นชั้นชั้นด้วย
มัน มันคือปิ่นโต
ไหนลองเปิดให้ดูหน่อยสิมันเปิดทางไหนเราอยากรู้เหมือนกันแต่เราดูอย่าง
แล้วมันคือปิ่น นี่ไงเปิดทางนี้เปิดเป็นไอรอนแมนเลย
ทำไมต้องไล่อ่ะ
อะไรอ่ะ
มันคือข้าว
เฮ้ย
ไข่ต้ม
เอ้ยเป็นปิ่นเฮ้ย
ปลากระป๋อง
อะไรเนี่ย
ปลากระป๋อง
มันคือปลากระป๋องไงล่ะ
หืมอร่อยมากเลยอ่ะ
อะไรเหรอ อร่อยจริงเหรอ
หุย อร่อยเหรอ
นี่เหรอ
เอาอีกไหม
ขอลองชิมด้วยได้ไหมอ่ะ
เอาอีกตักเข้าให้เราด้วยนะ
ได้ได้ได้เอาไปเลย
เอาเร็วๆ อร่อยอ่ะปลากระป๋องเราขอหมดเลยนะ
จ้า
นักเรียนรวย
นี่ของสะสมเรา นี่น่ารักไหมมีอะโวคาโดแล้วก็มีมัชเมลโล่ดูความ
เฮ้ย
slow นะ นี่
เฮ้ยพายนี่ของสะสมเธอเหรอ
ใช่เดี๋ยวดูอีกอันนึงนะ
ว้า
โอ้
ว
ยเป็นไง
เราขอลองจับบ้างได้ไหมอ่ะ
สะสมเธอสุดยอดมากเลยอ่ะ
ขอจับหน่อยนะ
เอาไปเล่นกันสองคน
นักเรียนจน นี่คือของสะสมเรา
นี่เหรอขวดน้ำเนี่ยนะขวดน้ำเนี่ยนะ
ใช่ ใช่ ขวดน้ำสามารถแลกเป็นเงิน
ขวดพลาสติกเนี่ยนะ
ใช่ขวดน้ำสามารถแลกเป็นเงินได้ด้วยนะ
แลกยังไงอ๋อเอาไปขายใช่ไหม
โอ้ ใช
แม่เราเคยสอนมา
่ อ่ะงั้นใครมีขวดน้ำบ้างขอหน่อย
นี่ไง เรามีขวดน้ำพอดีเราตอนนั้นเราเราให้เธอไปแล้วอะจำได้ไหมอะ
ขอบคุณค่ะ อ๋อจำได้
โห
งั้น
สะสมมาเท่านี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่
โห
นักเรียนรวย
อ่ะวันนี้แม่พามาเข้าโรงเรียนใหม่นะแล้วเนี่ยจะเป็นห้องเรียนของหนูนี่เพื่อนๆของหนูหนูเห็นไหม
เห็นค่ะ
ค่ะนี่ถ้าหนูจะคบนะนี่แม่แม่ว่าหนูอะคบกับน้องพายเพราะบ้านน้องพายอะรวยหน้าตาก็น่ารักนิสัยท่าทางน่าจะน่าจะดีอ่ะน่าคบหน้าตาน่าคบดีไปลูกเขาไปทำความรู้จักพายเลย
นี่เธอนี่เธอเธอชื่อพายใช่ไหม
ใช่ ทำไมเหรอ
เธอรวยเหรอ
อืมพ่อแม่เราฐานะดีอะ
เออ จะมาเป็นเพื่อนคบกันนะ
ได้เลย เธอเป็นเด็กใหม่เหรอ
ใช่
อืม ได้สิ เธอไปนั่งตรงนู้นนะ
โอเค
ที่นั่งใหม่เธอ
นักเรียนจน
บัวมาเล่นกันเถอะ
มามาเล่นกัน เธอลองมัดหัวใจไว้หน้าหลังสิ เราจะแต่งหนังสือหน้าข้างหน้าและ
พีท
ค่ะ
แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าห้ามเล่นกับใยบัว
บอกว่าอะไรอะคะ
นี่แม่บอกว่าให้มาคุยให้เล่นกับพาย เพราะเด็กคนนี้ท่าทางดูสิแต่งตัวสกปรกหน้าตาไม่น่าคบไม่รู้ว่าที่บ้านไว้ใจได้หรือเปล่าแล้วไปคบกับเขาทำไมเนี่ยพีทออกมาเลยออกมาออกมาหาแม่แม่บอกให้ออกมากลับบ้านโดน
อะไร
เจอดีแน่บอกแล้วว่าอย่าไปคบกับใยบัวอย่าไปคบกับเด็กคนจน
บอกว่าอะไรอะคะ
จน แม่บอกแล้วไงตอนที่บอกว่าให้มาคบกับพายอ่ะห้ามไปเล่นบ้านจนจะตายอย่าไปยุ่งเลย
ไม่ได้นะคะ ถึงใยบัวเขาจะรู้สึกว่าเป็นคนจนก็ตาม แต่นิสัยของเขาเป็นนิสัยดี
ใช่ค่ะบัวจิตใจดีแบ่งปันมีน้ำใจค่ะ
อย่ามองโลกในแง่ร้ายสิคะ
อย่าดูแต่หน้าตานะคะ
เราควรดูนิสัยเขาไว้ค่ะ
แต่ท่าทางเขาไม่น่าไว้ใจเลยไม่รู้จะไว้ใจได้หรือเปล่าเนี่ยให้ไปเล่นกับน้องพีทอ่ะเนาะ
แต่ว่าเราอยู่กับบัวมาเป็นปีแล้วเราเป็นเพื่อนกับเขา
แน่ใจเหรอไว้ใจได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ไว้ใจได้ค่ะเราอยู่กับเขามาเป็นปีเราเห็นนิสัยที่แท้จริงของเขาแล้วค่ะ
นิสัยเขาดี กล้าหาญ ไม่ไม่ก้าวร้าว
นะแม่ถึงเขาจะให้หนูคบกับพี่บัวนะ
แต่เขาจนนะ
ถึงแม้เขาจะจนแต่เขาก็มีนิสัยดีนะแม่
อ่ะลองดูก็ได้แต่ถ้าเขาทำตัวไม่น่ารักหรือเกเรแม่ไม่ให้หนูเล่นกับเขาอีกเด็ดขาดและแม่จะพาหนูย้ายโรงเรียนเลยนะ
ค่ะ
สัญญา
สัญญาค่ะ
เพื่อนๆคะในโรงเรียนของพวกเรานั้นยังมีความแตกต่างในเรื่องพวกนี้อยู่จริงๆค่ะฐานะความจนหรือความรวยไม่ใช่เครื่องมือบ่งชี้ว่าใครจะเป็นคนดีหรือคนไม่ดีแต่มิตรภาพที่ดีๆที่เกิดขึ้นระหว่างเพื่อนควรมีให้แก่กันช่วยเหลือซึ่งกันและกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กันสิ่งดีๆที่ทำให้กันเหล่านี้จะทำให้บรรยากาศภายในโรงเรียนและสังคมน่าอยู่ขึ้นมีความสุขขึ้นถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด subscribe กันด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย